วีโก้ก็ติดนะวีโก้ก็ติดข้างหน้า
เอารถมาเลย
มอไซค์ก็ติด
ไม่ใช้ก็น่าออกแล้วนะ
พี่ทองพี่ เทินเทินเทิน ขึ้นสูงยกสูง
ใครก็ได้นะ เห็นไหม ไม่ตึ๊บจับหัว จะจับบัง ใช่ไหมพี่ เออเรายกให้หน้าอย่างเงี้ยโอเคป่ะ ตุ้ยยกขึ้นปึ้งมือปึ้งปึ้งแล้วก็เดี๋ยวพี่แทน แล้วก็หันหน้า หน้าพี่ก็พี่ก็แทนนี่หันหน้าพี่ก็เจอหน้า มันจะเปิดแล้วเท่ดิ ต้องด้านไฟนะมันต้องปึ้งก่อนแล้วตึ้ง เปิด หันหันหันข้างหันข้างเท่กว่าพี่ อ่าเท่เท่พระเอกพระเอก อะไรปึ้งแรกปึ้งจะเห็น ตึ้งแรกจะเห็นสมุดก่อนตึ้งแรกสมุดหนึ่งสองหน้า สามอะไรเงี้ยไม่ว่ากัน สมมตินะสมมตินะสมเพศนะตุ้ยอยู่หน้าห่างก่อนสมมติหนึ่ง หนึ่งคือสมุดหนึ่ง สอง เนี่ยเท่ๆทำพระเอกไว้ทำพระเอกเข้าไว้พระเอกเข้าไว้เออเท่ๆไม่ทำหน้าเท่อุเทนพรหมินทร์นะทำเท่ๆคิ้วยิ้มยิ้มเนี่ยเท่ๆหล่อๆ หมุนหมุนนี่อีกหมุนนี่อีกไหมหมุนหมุนหน้านี่อีกไหมหมุนหน้าอีกไหมเอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย นะไม่ขมวดคิ้วนะเอาหล่ออ่ะเอาหล่อกดหน้าหน่อย พร้อม โอเคไหมพร้อมไหมพี่นี่พร้อมยังเดี๋ยวแป๊บนึง ตุ้ยมือลงก่อนเดี๋ยวอันนี้โฟกัสได้ยังอ่ะตุ้ยมือขึ้น ตุ้ยต้องอย่างเงี้ยเออตุ้ยไม่จับเฮ้ยต้องทวีโชค ยากเลยนะ พร้อมเอามือลงนะพร้อม พร้อมมือลง และ กล้อง หนึ่ง สอง นี่ สมุดจะเอียงทำไมไม่เอียงวะเออโอ้ย มันแหงนขึ้นเหรอมือแหงนขึ้นดีทีมันยากจริงเปิดตัวเท่พร้อม เดี๋ยวเราลองลองลองยกที่ยกหนึ่งอ่า อ่าอ่าอ่าพี่ไป mark แรกก่อน ไม่ไม่เห็นหน้าก่อนอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขออภิสิทธิ์แป๊บนึงครับขอ mark หน่อยครับ พี่แพนแพน ตุ้ยหันหน้าก่อนก่อนอ่า โอ้ข้างหลังข้างหลังมองกันเต็มเลยครับ ไม่เป็นไรมันวุ้นนะพร้อม พร้อมนะเอามือลง กล้อง หนึ่ง สอง อีกทีนึงเท่ๆเท่ๆเอาเท่ๆเอาเท่อะ พร้อม อย่างนี้นะอีกทีนะอีกทีนะ พร้อมนะหนึ่ง สอง โอ้โหเท่ อีกทีอีกทีครับ พร้อม หนึ่ง สอง ว่าไงครับ รถทั้งเรื่องเลยอะต้องถ่ายใหม่หมด ต้มหูอยากเอาออกใช่ป่าวกูไม่รู้ ลูกค้าพูดพี่ไม่ได้พูด ได้เหรอ ไม่ไม่ไม่แล้วกางเกงเราถอดออกเลยได้ไหม แล้วกางเกงถอดออกได้ไหม คือพวกกระเทยเขาฝากบอกพี่อยากอ๋อพูดเล่น เอาข้างซ้ายก็พอไม่เห็นข้างขวาไม่เห็นเห็นข้างซ้าย ข้างขวาไม่ต้อง เห็นข้างซ้าย เอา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 มาร์กมือให้ตรงก่อนอะ ลงยัง อย่างเงี้ยมันจะเปิดตึ้งตึ้งเนี่ยพี่มันครับ ได้ไหม เดี๋ยวนะ อ่ะ พร้อมนะ พร้อมกล้อง หนึ่ง สอง ไม่ดีมันสองจังหวะว่ะยิ้ม อันใดอันหนึ่งคมคมอ่ะคมอัคเดชเลยอ่ะพร้อม พร้อมกล้อง หนึ่ง สอง อีกทีหนึ่งไหม คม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  พร้อม หนึ่ง ไม่ดีเอียงใหม่ อืมอย่างนี้อ่ะพร้อม มือลง ไม่ได้ไม่ได้พร้อมหนึ่ง สอง ไม่ได้ ไม่ได้ว่ะ อันมันมีตุ้มหัวมันว่ะ พร้อม หนึ่ง สอง นี่ มีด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 ีอีกทีพี่พี่พี่แผนแผนขวามากไปเอาเสี้ยวหน้าก็ได้ครับเอาสมุดกับหน้า เอาสมุดเข้าใกล้หน้าหน่อยอ่าพร้อมอ่า พร้อม เอาโฟกัสก่อนฮะ พร้อม อ่าหันหน้ากลับไปก่อน พร้อมมือลงครับ ช่วยหันหน้าไปก่อนพร้อมพี่ต้องเห็นไหลอยู่ไม่ได้พร้อมไปอีกพี่แพนท้ายแล้วหนึ่ง สอง เออ สมุดต้องสูงขึ้นหน่อยอ่ะพร้อมพร้อมอีกทีหนึ่งเท่ๆนะพร้อม มือลงหนึ่ง สอง นี่ ไปพอละ วางคอมโพสเลย ครับมา ฟอร์จูเนอร์พี่ต้องวายครับ ใช่เอาเอาเอาอันกว้างก่อนเอามวลรวมก่อนพี่เดี๋ยวค่อยเจาะ มอเตอร์ไซค์ได้มา จะเบิ้ลยังไงวะ ขอดูก่อนไง มันต้องเอาภาพลงก่อน ขยายโอ้โหคุณดู พี่จะมุงกันไหมครับมุงเยอะหมดเลย
อ๋อว่างมืดๆดอนบังหมดเลย
ก็นี่ครับผมจะลองวางคอมโพสก่อน สมมติว่ามอเตอร์ไซค์อยู่ตรงนี้รถเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เตรียมผ้ามากันเลยนะพี่กิ ก็เดี๋ยวไปแล้วพี่ขอดูแป๊บนึงขอดูเป็นภาพรวมก่อน ให้เดี๋ยวจะกล้องมาช่วยด้วยเฮ้ยเตรียมกล้องมาถ่ายผมเอา keyframe ก่อนว่า เตรียมกล้องมาทุกตัวเลยนะตั้งตั้งเป็นรอไฟล์ไว้ด้วยกับ เจเปกใหญ่